สวัสดีครับ สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับวันนี้เราก็ มาพบปะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความสงสัยใคร่รู้แล้วก็การที่จะ ปูพื้นฐานความรู้ให้เหมือนเหมือนกัน ถ้าเราคุยภาษาเดียวกันมันก็จะไม่ทะเลาะกันแต่ถ้าแต่ละคนเนี่ยปักธง ปักธงที่จะเป็นศัตรูเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนขัดผลประโยชน์เนี่ยเรื่องราวมันก็จะบานปลายใหญ่โตเหมือนกับในสังคม พระเครื่องแล้วก็เออวันนี้วันนี้เมื่อสักครู่เนี่ยใครได้ดู teaser ของหนังเรื่อง เกี่ยวกับพระสมเด็จบ้างที่ว่ามีพระสมเด็จองค์หนึ่งหายไปจากวงการห้าสิบปีแล้วจู่ๆโผล่เข้ามาในวงการอันนั้นเป็นหนังนะโดยมีเค้าโครงมาจาก เรื่องราวต่างๆในวงการพระเครื่องเนี่ยใช่ไหมคุณก็จะเห็นว่า ด้านมืดของวงการพระเครื่องมันมีผู้มีอิทธิพลแล้วก็ จุดหนึ่งที่เราต้องต้องให้ความสำคัญก็คือว่า ไอ้ความเชื่อที่เขาบอกว่ามีพระสมเด็จวัดระฆังแล้วมัน มันดียังไงมันช่วยอะไรยังไงใช่ไหมนะคือความเชื่อเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากเฮ้ยอุปทานใช่ไหมแต่มันเกิดมาจากประสบการณ์ของคนที่ได้ใช้พระลองไปดูนะครับว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยจะทำเงินได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะเป็นการ พูดถึง ในสังคม วงการพระเครื่องวงการของเก่าอ่าแล้วก็มีอะไรนะมี เอ่อเน็ตไอดอลวงการพระเออคือเพื่อนๆผมพยายามดูนะแต่ว่ามันไม่มีคอมเมนต์อะไรขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราโดนปิดกั้นการมองเห็นมากแล้วเราจะไม่มี ไม่เห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ว่ากันถ้าไม่มีการสวัสดีทักทายอะไรก็ปล่อยไปตาม ออร์แกนิกนะครับเพราะว่ารายการนี้มันไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์อะไรอยู่แล้ว เนาะ ก็คือมีเน็ตไอดอลนะ ลองดูลองดูนะครับอ่ะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องพระก่อนปี สองพันห้าร้อย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆคิดว่าพระก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ย มี พระอะไรของใครบ้าง แล้วทำไม ทำไมพระพวกนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมัน มันถึงหายไปจากวงการพระ อ่าแล้วก็ทำไมเขาไม่นิยมสะสมไอ้พระก่อนปี สองพันห้าร้อย กัน อ่าอะไรเป็นตัวทำให้มัน เออคนที่อยากจะศึกษาอยากจะได้ของดีอะนะให้ศึกษาเรียนรู้เพื่อจะเอาพระในบ้านตัวเองเนี่ยมาใช้นะแล้วก็หาประสบการณ์จาก วัตถุมงคลจะบอกว่าพระเครื่องเป็น magic item เป็นอะไรที่มันมากกว่าที่จะเป็นของซื้อขายอ่ะ ถ้าคุณประสบกับ เหตุการณ์ที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์นะ อย่างเช่นคุณได้พระมาองค์หนึ่งเนี่ยในยามที่คุณทุกข์ยากแสนสาหัสลำบากเหลือเกินแล้วคุณก็ พนมมืออาราธนาหลวงพ่อขอให้ช่วยลูกช้างให้ผ่านจาก เคราะห์นี้นะให้ประสบความสำเร็จให้ได้นู่นได้นี่นะ เห็นไหมแล้วคุณสำเร็จได้เนี่ยเห็นไหม คือเขาเป็นเมจิกที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมทำให้ความฝันแรงปรารถนาของคุณสำเร็จได้ นะครับโดยที่ แลกกับอะไร แลกกว่าความศรัทธาความเชื่อมั่นของเรา นั่นแหละใช่ไหมอ้าวคือมันเป็นความเชื่อน่ะอธิบายไม่ได้มันพิสูจน์ไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราสามารถจะทำความเข้าใจได้ก็คือว่า ความเป็นพระแท้มันอยู่ตรงไหน นะครับแล้วมูลค่าของ พระเครื่องเนี่ยมันเกิดจากอะไรใช่ไหม คือสิ่งสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องต้องค้นหาความจริงเพราะวันนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเซียนพระนะ จะรู้ไปหมดทุกพระ ใช่ไหมพระเครื่องเนี่ยมีมากมายหลายชนิด แต่คนที่เขาบอกว่าแบบไหนเล่นแบบไหนมาตรฐานแบบไหนนิยมเนี่ย มัน มันเป็นแค่กลุ่มชี้นำทางการตลาดนะ แต่ ถ้าคุณลองนึกย้อนกลับไปนะในอดีตตอนเด็กๆเนี่ย คุณรู้จักอะไรยังไงบ้างใช่ไหมแล้วพระอะไรที่อยู่ในบ้านคุณที่คุณพ่อแม่เนี่ยเขาให้คุณใช้เขาแขวนให้คุณเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้สงสัยอะไรหรอก แต่พอโตมาจนถึงวันนี้เนี่ยคุณเริ่มมาสงสัยว่า มันจะแท้ไหมเพราะอะไรเพราะมันมีเรื่องของมูลค่าเข้ามา เมื่อมีมูลค่าเนี่ยเป็นตัวชักจูงให้คนเข้ามาเนี่ยโอ้โหอะไรก็ห้าล้านสิบล้านห้าล้านสิบล้าน แล้วเฮ้ยมันไปเอามาจากไหนวะเห็นมันไปทำคลิปโอ้โหไปที่นู่นก็ซื้อไปล้านห้าไปที่นี่ก็ซื้อไปสองล้านไปที่นั่นก็ซื้อไปอีกแปดล้านอ่ะคือ แล้ว แล้วมันได้ไปแล้วมันไปขายใครวะเออใช่ไหม เราเราเคยสงสัยไหมเฮ้ย โอ้มันซื้อกันง่ายๆอย่างนั้นเหรอเออก็ก็คือว่าเรื่องจริงอ่ะเวลาถ้าเขาดูว่าพระแท้พระมันมีราคามีมูลค่าเนี่ยแล้วเขามีลูกค้าเนี่ยเขาก็จะซื้อ ใช่ไหม แล้วที่สำคัญก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ใช้เงินสดของตัวเองไปซื้อหรอก มันก็ต้องมีใช่ไหมพอนั้นเสร็จ คือเซียนพระก็เหมือน curator อย่างที่ผมบอกอะ curator เนี่ยจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในการ เลือกงานศิลปะแล้วก็ประเมินราคา เซียนพระก็เหมือนกัน พอดูปุ๊บองค์นี้ อ่านี่หลวงพ่อเงินองค์นี้ แท้แท้ไงกระบวนการผลิตแบบนี้ เห็นไหม เท เทหยอดแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยทีละองค์ทีละองค์เนี่ยไม่ใช่แบบเป็นช่อ ใช่ไหมแสดงว่าแบบนี้เนี่ยมันเริ่มผลิตมาก่อนแบบเป็นช่อใช่ไหมหนึ่งแล้วเรารู้ละแล้วสองเราดูเอ้ยโลหะความเก่า เนี่ย มันเก่ากว่า มันเก่ายังไงเราก็หาวัตถุต่างๆที่มาเทียบเคียงเนี่ยไอ้ที่ตะบันหมากทองเหลืองไอ้ระฆังเล็กๆผูกคอวัวคอควายอะไรเนี่ยหรือว่า ไอ้ฝาบาทเก่าๆอะไรเนี่ยเห็นไหมถ้ามีอะไรก็แล้วแต่มาเทียบดูเราก็จะรู้ว่าความเก่ามันได้ไหมใช่ไหมคือของเก่าเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะไปล้างทำความสะอาดยังไงมันก็ยังเก่า เห็นไหมมันมีมันมีความพิเศษที่เป็นความเก่าที่เราอ่ะ คนที่ดูเป็นเท่านั้นที่จะรู้เนี่ยอย่าง เหรียญแบบเนี้ย เพื่อนๆเนี่ยเหรียญแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่า มันเก่า ใช่ไหมเพราะว่า ความเก่าเนี่ย มันสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนี่เรารู้ แต่ว่าที่เป็นของโบราณที่เป็นของเก่าจริงๆเนี่ยมันจะต้องเกินหนึ่งร้อยปีใช่ไหมหนึ่งร้อยปี ตามบัญญัตินะตามบัญญัติในหลักอของพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะว่าของโบราณนี่ต้องมีอายุเกินร้อยปีเป็นต้นไปจะเรียกว่าของโบราณนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นวัตถุเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องอายุเกินร้อยปี นะก็ทีนี้แหละแต่อย่างเงี้ยเหรียญเนี้ยสองพันห้าร้อยสามสิบ ปีนี้สองพันห้าร้อย หกสิบแปดมันก็สามสิบแปดปีมันยังไม่เก่า แต่ถ้ามาเป็น อย่างเนี้ย หลวงพ่อเงินอย่างเนี้ยอ่า สองพันสี่ร้อยหกสิบแปดเออเอ้ย แต่มันไม่มีหมายเลขกำกับกำกับไว้อะว่าปีพศอะไรที่สร้างใช่ไหมมันก็ ยังไม่มั่นใจใช่ไหมเราก็ไว้เทียบแต่ว่าถ้าเกินร้อยปีมันเป็นวัตถุโบราณเป็นของเก่าเออแล้วอย่างเงี้ย อ่าอย่างนี้ล่ะตะกั่วแบบนี้ไม่มีวันเดือนปีผลิตแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเก่า ก็ดูกระบวนการผลิตแบบนี้ดั้งเดิมหรือเปล่าหรือหาโลหะของตะกั่วพวกนี้มันเก่าหรือเปล่า ไม่รู้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจะไปรู้ได้ไงดูไม่เป็น ก็ ฝึกหาของมาเทียบเนี่ยหาตะกั่วน้ำนมเก่ามาเทียบหาพระที่ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษอ่าก่อนยี่สิบห้าพุทธศตวรรษมีอะไรยังไงก็เอามาไว้เทียบ มันคือการเรียนรู้อ่ะเนี่ยแล้วเนี่ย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  ราชบูรณะแบบเนี้ย เห็นไหม เออเฮ้ยมันของเก๊นี่มันทำได้เหมือนทำได้เฉียบแต่พอคุณได้เห็นของจริงแล้วคุณจะรู้เลยว่าไอ้ที่บอกว่าทำได้เหมือนทำได้เฉียบเนี่ยมันเป็นวาทกรรมของไอ้พวกหลอกลวงประชาชน ของเก๊อะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางที่จะทำได้เหมือนของแท้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุที่เอามาใช้ เรื่องของเนื้อความเก่าใช่ไหมแล้วก็กายภาพที่มันผ่านร้อยปีมาเนี่ยมันทำไม่ได้ เหมือนกับคุณจะมาแต่งหน้าทำให้ตัวคุณเนี่ยเป็นเด็กอายุยี่สิบหรือสิบแปดเนี่ย ถ้าเห็นคือไปแต่งหน้าอะไรเนี่ยมันก็ทำได้ใช่ไหมสำหรับการมองผ่านรูปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนใช้แอปแต่ง แต่พอได้เห็นตัวจริงเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เด็กอายุยี่สิบจริงเห็นไหมหรือว่าคุณไปเจอสาวสองเนี่ย ไปเจอสาวสองถ้าเขาไม่พูดเนี่ยคุณก็จะไม่รู้ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งเขาพูดเนี่ยบางครั้งคุณก็ยังไม่รู้เพราะคุณไม่เชี่ยวชาญ แต่ถ้าคนที่มีความเชี่ยวชาญคนที่รู้ว่าสาวสองเป็นยังไงเขาจะบอกได้ใช่ไหมว่าคนนี้เนี่ยนะ เป็นสาวแท้หรือเป็นสาวสองก็อย่างนั้นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดถึงพระสมเด็จก่อนปี สองพันห้าร้อย พระสมเด็จก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ย มีรุ่นไหนยังไงที่คุณรู้จักที่คุณเคยเห็นของจริงบ้างไหมไม่มีใช่ไหม เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้สนใจไม่รู้ว่าพระที่เรามีในบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรยังไง เรารู้ว่าหยิบพระมาแบบนี้ ปุ๊บทรงแบบนี้นี่ต้องเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแน่ๆอ่าเห็นไหมคืออะไรก็แล้วแต่หยิบมาอย่างเงี้ยนี่ก็แหละพระสมเด็จวัดระฆังนี่นะคือจะเก๊จะแท้ไม่รู้แต่นี่สมเด็จวัดระฆังใช่ไหมสมเด็จวัดระฆังเพราะอะไร มัน มันดูว่าโอ้โหมีพระสมเด็จวัดระฆังแล้วมันโคตรเท่เลยใช่ไหมแล้วอยากจะแขวนพระสมเด็จวัดระฆังเพื่อจะให้ใครๆได้ได้เห็นว่าฉันมีแขวนพระยอดนิยมที่เป็นที่ใฝ่ฝันของมหาชนชาวสยามอ่าเห็นนะ มันมันคืออะไรมันคือความภูมิใจมันแต่ทีนี้ พอมาศึกษาเรียนรู้เรื่องของพระสมเด็จ เราไม่รู้อะไรเลยว่า แท้ที่จริงความจริงของเรื่องพระสมเด็จคืออะไรเพราะมีเซียนก็มาบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังนี่นะครับสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบกว่าๆในตอนท่านเป็นพระเทพวิกวีอะไรนะไปนั่นไปโอ้ท่านไปธุดงค์ที่ลำกำแพงเพชรไปเจอแผ่นลานเงินลานทองไปเจอเศษพระกุแตกหักพวก ซุ้มกอนางพญาเนี่ยท่านก็ไปรวบรวมเอามากลับมาแล้วก็มาทำการผสมเป็นมวลสาร อะไรอีกเวลาท่านออกบิณฑบาตตอนเช้านะครับตอนเช้าเนี่ยนะใครมาตักบาตรทำบุญกับท่านท่านก็เอาพระที่อยู่ที่ก้นบาตรนะมอบให้กับโยมแล้วก็บอกว่าเก็บไว้ให้ดีนะครับต่อไปจะหายากจะราคาแพง หรือเวลาท่านฉันอาหารนะครับฉันไปแล้วโอ้คำไหนอร่อยท่านก็จะเอาคายออกมาแล้วก็จะคือถ้ามันอร่อยทั้งหมดเนี่ยนะ โดยที่ ไม่ต้องรับประทานกันเลยนะท่านใช่ไหมโอ้โห ใช่ไหมคือ แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เฮ้ย อะไรเป็นความจริงวะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แต่งแต่งมาหลังๆนี่เองนะเพราะว่าในยุค สองพันสี่ร้อยสิบ กว่าตอนที่สมเด็จพระจารย์โตท่านมีชีวิตอ่ะมัน มันไม่มีคนรู้หนังสือมากขนาดที่จะมาแต่งอัตประวัติหรือว่าเป็นหมายเหตุประจำวัน ชีวิตความเป็นอยู่ของสมเด็จพระจารย์โต หรือแม้กระทั่งบางคนอ้างว่ามีบันทึกของหลวงปู่คำวัดอมรินทร์ที่เขียนถึงการสร้างพระของสมเด็จโตอย่างนู้นอย่างนี้ฮะคือ ไปดูนะว่าไอ้สมุดบันทึกเนี่ย ไอ้ลายมือแบบนั้นน่ะมันไม่ใช่ลายมือของคนเรียนหนังสือ นะมันแต่งขึ้นมาแบบอะไรแล้วก็ไอ้สมุดบันทึกที่มันบอกนะ ว่าเป็นสมุดบันทึกของ หลวงปู่คำวัดอมรินทร์น่ะมันเป็นสมุดที่ผลิตในปีเท่าไหร่ยังไงนะเพราะว่าถ้าหลวงปู่คำอมรินทร์ยังมีชีวิตอยู่นะ นะเขาจะใช้อะไรในการบันทึกมันต้องเป็นข่อยใช่ไหมเป็นใบลานใช่ไหมใช่ไหมไอ้เรื่องนี้ใช้สามัญสำนึกคิดคิดคิดทีนี้ ใครสร้างอะไรยังไงเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าหยิบมาอย่างเงี้ยปุ๊บโอ้โหนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังแท้ทันถึงเป็นอย่างนี้เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆเดินสนามพระเดินตลาดขาย พระเก๊เพื่อนๆจะเห็นพระแบบนี้ เยอะพอสมควร นะครับอ่าพระแบบนี้เนี่ยนะโอ้โหเพราะอะไร เพราะมันเป็นแบบที่ขายได้ไง พอขายได้ปุ๊บ ก็ผลิตออกมาเรื่อยๆมีหลายเนื้อหาหลายหลายสีใช่ไหมหลายพิมพ์นะอันเนี้ยพิมพ์อะไร อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ อย่างนี้ เห็นนะนี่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  เขาเรียกว่า พิมพ์ ฟันหนูอ่าเห็นนะ อ่ะพิมพ์ฟันหนู อ๋อ เฮ้ยเนื้อแบบนี้ อืมเนื้อแบบนี้น่าสนใจใช่ไหม อืม โอ้โหกระบวนการผลิตนี่ไงเห็นไหม ทำไมเขาต้องมีเนี่ยเนี่ยนะ พอพระถอดพิมพ์ มันก็จะมี ชั้นชั้นชั้นอีกกี่ชั้นเนี่ยเห็นนะเพื่อนๆดูนะ อ่าหลังจากซุ้มแล้วมีนี่หนึ่งชั้นใช่ไหม แล้วก็นี่อีกหนึ่งชั้นนะเห็นไหม มันถอดพิมพ์มา เนี่ย นะเพื่อนๆดูนะ เนี่ย นี่ชั้นหนึ่ง นี่อีกสองชั้น นะ เนี่ยลักษณะพระถอดพิมพ์ นะ เออแล้วทำไม พระแท้เนี่ยลักษณะของเนี่ยนะ มันไม่ได้ถอดพิมพ์อ่ะ มันไม่เห็นต้องมีชั้นชั้นอะไรอย่างนี้เลย เห็นไหม เนี่ยเนื้อสูตรเนื้อ สูตรเนื้อแบบนี้ ดูเหมือนใช่ไหม ดูเหมือนสูตรเนื้อวัดระฆังใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ไง เออเราก็ ต้องทำความเข้าใจนะครับต้องทำความเข้าใจว่าสูตรเนื้อเป็นยังไง เนี่ย เทียบกับหลวงปู่นาคนะ นี่ เพื่อนดูหลวงปู่นาค กับเนี่ย เห็นนะ เพื่อนแค่ดูสูตรเนื้อ อืม นี่ สูตรเนื้อผงกับสูตรเนื้อแก่ปูนของเขาเนี่ย เห็นนะ นี่พระหลวงปู่นาค แล้วทีนี้พอมาเจอแปดห้า สองสี่แปดห้า